สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องวินและจินฟาร์มนะครับ วันนี้ ผมจะมาอัปเดตบ่อพ่อแม่พันธุ์ ปลาไหลนะครับ ในการเลี้ยงปลาไหลนะครับ แล้วก็ การเลี้ยงขุนปลาไหล ว่าเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นและมีอุปสรรคอะไรบ้าง ต้องแก้ไขปรับปรุงยังไงนะครับสำหรับบ่อขุนปลาไหลนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง บ่อพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ บ่อพ่อแม่พันธุ์ตัวนี้ผมใช้ บ่อท่อขนาดประมาณ 1 เมตรนะครับ ก็ใส่พ่อแม่พันธุ์ไปประมาณ 4 ตัวนะครับ ก็หลังจากปล่อยไปประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงก็คือตอนนี้เขาเริ่มกินอาหารแล้วนะครับ ก็ถือว่า ผ่านไป รูปแบบ ได้ระดับหนึ่งนะครับปลาเริ่มกินอาหารก็แปลว่าเขาเริ่มปรับตัว กับสิ่งแวดล้อมที่เราสร้างให้เขาใหม่ได้นะครับ แต่ว่า พอเขาปรับตัวได้อะไรได้ สิ่งที่มีสิ่งเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีกนิดนึง ก็คือเหมือนจะมีหวอดนะครับ เนี่ยครับ เป็นหวอด เป็นหวอดนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นหวอดวางไข่หรือว่าหวอดฟองอากาศหายใจของเขานะครับ เดี๋ยวเราก็มาแต่ติดตามไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้มาอัปเดตบ่อพ่อแม่พันธุ์ของเรา ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการฝึกเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ ฝึกเลี้ยงอยู่นะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จดีนะครับ ยังไม่ประสบสำเร็จแต่ว่าก็ผ่านไปได้ระดับหนึ่งนะครับ ปลาเริ่มกินอาหารแล้วก็ถือว่าเขาผ่านไปได้นะครับ การจัดวางบ่อนะครับ ผมวางไว้ ตรงบริเวณชายคาแต่ว่าน้ำ ฝนก็จะสาดเข้ามาได้นะครับ ฝนตกอะไร แต่ว่าตอนบ่ายแดดก็จะแดดจะถึงนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นฟากนี้จะโล่งครับเพราะบ่อพ่อแม่พันธุ์เขาต้องมีแดดมีฝนด้วยนะครับ ต้องให้เจอให้เขาอยู่ในที่ร่มไม่ได้นะครับเท่าที่ผมศึกษามานะครับ เดี๋ยวตามไปดู บ่อ ขุนกันเลยนะครับ นะครับ บ่อขุนผมก็ไว้กลางแจ้งเหมือนกันนะครับ แดดเข้าแต่ว่าผมจะมีกระเบื้องบังแดดให้เขาอีกหน่อยนึงนะครับ ผมก็เอา ผักตบพืชน้ำอะไรมาให้เขานะครับ แต่ว่า บ่อนี้ถือว่า ล้มเหลวนะครับ บ่อการเลี้ยงขุนแบบนี้ ผมยังล้มเหลวผมต้องเริ่มใหม่นะครับต้องเอาใหม่ ปลาไหลที่ผมปล่อยไว้นะครับเป็นปลาไหลขุน ผมปล่อยไว้ เป็นเริ่มตายนะครับปลาติดเชื้อ ตายยกบ่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปลานะครับนี่ครับ ที่ตายนั่นนะครับนั่นก็ตายนี่ครับใส่ถุงไว้ยังไม่ได้ไปทิ้ง ตายยกบ่อเลยครับ เนี่ยครับ ตายยกบ่อเลย ถือว่าล้มเหลวนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน เท่าที่ผมปรึกษาแล้วก็ปรึกษาเขานะครับ เขาบอกว่าปลาที่ผมเลี้ยงเนี่ยก็คือปลาติดเชื้อนะครับ ปลามันติดเชื้อเนื่องมาจากสาเหตุว่า หนึ่ง การหมักดินของเรานะครับ การหมักดินของเราไม่ได้ระยะเวลา ที่พอสมควรนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมหมักดินไว้แค่ 4-5 วันเป็นดินนะครับ ดินใหม่เอามา มันก็เลยไม่ได้ผลนะครับ มันทำให้ปลา เวลาเขาขุดรูอะไรอยู่เนี่ย ดินยังแน่นเกินไปทำให้เขา เกิดตัวแดง นะครับ แล้วก็สามารถติดเชื้อได้ง่าย พอตัวหนึ่งติดเชื้อก็คือเขาก็จะเริ่มลามนะครับ ผมก็เลยเอาใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะหมักดินผมจะยังไม่ปล่อยปลาไหลนะผมจะหมักดินเอาไว้อีกเดือนนึงครับ ผมพร้อมกับอีกบ่อนะครับ ผมทำอีกบ่อนึงด้วยแต่ ตอนนี้ บ่อนี้ก็คือเริ่มแล้ว ก็คือเดี๋ยวผมจะหมักดินเอาไว้อีกเดือนนึง ลองดูอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะหาเอาปลาไหลตัวขุน มาเพิ่มนะครับ มาลงใหม่ ถือว่าล้มเหลว แต่ว่าก็จะเอาบทเรียน ที่ล้มเหลวมาปรับปรุงลองดูนะครับ ก็คือยังไม่ยอมแพ้นะครับ ไม่เป็นไร ครั้งที่สองก็ยังล้มเหลวอยู่นะครับ ยังไม่ยอมแพ้ แต่ว่าเดี๋ยวผมสั่งกระชังมาใหม่อีกอันนึงเดี๋ยวผมจะวางกระชังเอาไว้บริเวณนี้อีกกระชังนึงแต่ว่ากระชังนี้ ผมจะเลี้ยงเป็น ปลาขุนน้ำใสนะครับเดี๋ยวเลี้ยงโดยไม่ใส่ดินลองดูครับ ว่าถ้าผมไม่ใส่ดินแล้วจะเกิดปลาติดเชื้ออะไรอีกไหม นะครับเพราะว่าถ้าเป็นบ่อดินอย่างนี้เราจัดการยากเพราะผมสังเกตว่าเวลาปลาตายอะไรเราจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับจนกว่าผมจะ เราจะปล่อยน้ำล้างบ่อนะครับแล้วถึงเห็นคือผมมาล้างบ่อนะครับ ก็เห็นปลานอนตายอยู่ ก็เลยถือว่าล้มเหลวนะครับ ฝากมือใหม่ด้วยนะครับ ถ้าล้มเหลวก็ อย่าเพิ่งถอดใจครับ เอาใหม่ นะครับ เอาใหม่ ศึกษาไปเรื่อยๆมาศึกษาพร้อมๆกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจ แล้วก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะผ่านไปยังไงนะครับ ส่วนบ่อพ่อแม่พันธุ์ถือว่าโอเคละ แล้วเดี๋ยวถ้ามันประสบผลสำเร็จยังไง แล้วก็ผมก็จะขยายบ่อพ่อแม่พันธุ์เพิ่มนะครับ หรืออาจจะปรับปรุงบ่อนี้ อาจจะเป็นทำบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ เพราะว่าบ่อขุนเดี๋ยวผมสั่งกระชัง มาอีกลูกนึงนะครับ จะทำเป็นบ่อขุนน้ำใสลูกนึงแล้วก็บ่อขุนดินอีกลูกนึงนะครับ แต่ว่าบ่อขุนดินบ่อนี้เดี๋ยวผมเตรียมหมักดินใหม่เลยครับ หมักดินใหม่เอาไว้ สักเดือนนะครับ อย่างที่ หลายหลายคนเขาบอกมาครับผมตอนที่ผมปรึกษาหลายๆคน เพราะว่าผมไปศึกษามาจาก YouTube ตอนแรกนะครับ ก็ไม่ได้บอกระยะเวลาการหมักนะครับบอกว่าแค่เอาดินมาหมักไว้นะครับแล้วผมก็เลยหมักไว้แค่4-5 วันก็ปล่อยปลา เป็นไงครับ เรียบร้อยติดเชื้อครับ ขนาดผมสั่งยานะครับ ผมสั่งยาตัวนี้มาแล้วนะครับ สั่งยามารักษาก็ ไม่ work นะครับ ตายนะครับ ใส่ยาเข้าไปตายเหมือนกันนะครับ ไม่รอดก็เลยไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับ ยังไม่ยอมแพ้ นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็จะเอาบทเรียน ไปปรับปรุงเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนกับการศึกษาของเราครับ บางครั้งก็ เรียนไปไม่เข้าใจก็ ต้องลองใหม่หลาย ๆ ครั้งนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ยังไงก็ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจกับทางช่อง เพื่อให้ เรียนรู้การเลี้ยงปลาไหลไปด้วยกันนะครับ ยังไง วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ